ค่ะ ขอนำเสนอรถสวยๆนะคะ ทะเบียนก็สวยค่ะ ตัวรถก็สวยนะคะ คันนี้ เป็นนิสสันนาวาร่านะคะ รถกระบะมือสองปี สองพันสิบ ค่ะ สีดำ ดูเข้มดุดันนะคะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาตัดเงินสด นิสสันนาวาร่าเครื่อง สองจุดห้า ค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ รถปี สองพันสิบ พร้อมใช้ พร้อมขับ เล่มพร้อมโอน ภาษี หกเก้า ค่ะ เครื่องเกียร์ดีเยี่ยม ช่วงล่างแน่นๆ ดอกยางยังดี แอร์เย็น สีสันดูสวย ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ บุ๊คเซอร์วิส คู่มืออยู่ครบ กุญแจรีโมทพร้อมค่ะ มีกุญแจสำรองด้วยนะคะ สนใจนัดดูรถตัวจริงกันได้ค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้แล้ว ต้องเน้นโทรนะคะ เพราะแอดไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงแนะนำให้ท่านรับชมกับข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ